เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว รบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับ ไม่ได้เปิดในมือถือเรานะ สมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถกดปิดได้เลยครับ ปิดกดปิดมือถือได้เลย มันจะทำงานของมันเองนะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด สิบ จอ สามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย เอ พี เค Pure ตัวนี้นะครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok M Classic วันนี้เปิด Open Beta วันแรกนะครับผม โดยมีขออนุญาตแจกโค้ดแล้วก็โค้ด Discord หนึ่งชุดนะครับ อันนี้มีให้นะ ใครไวกว่าก็ไวกว่าก็จัดไปนะครับ นี่ใส่โค้ดนะครับ กดขวาบนนะครับ กดที่ฟันเฟือง อ่าเลื่อนลงมาสุดเลยครับ แลกรางวัลกดตรงนี้เลยครับ โค้ดอยู่ใต้คอมเมนต์นะ เพื่อนๆไป มันจะมีโค้ดที่ทุกคนใส่ได้เอ่ออยู่ประมาณห้าโค้ดแล้วก็มีโค้ดที่ใส่ได้แค่คนเดียวเป็นโค้ดของทาง Discord อันนี้ก็คือเอาตรงๆก็คือมีได้มาหลายโค้ดอะแต่ว่ามันใส่ได้แค่คนเดียวนะ ใส่ได้แค่ชุดเดียวใครไวกว่าก็เอาไปเลยประมาณนี้นะครับ เอาวันนี้ไกด์ผู้เล่นมาใหม่ใช่ไหมครับ ก็ไม่มีอะไรเลยไปตรงกลางฟอนต์นะครับ ไปซื้อของเซตแดงตรงนี้อันนี้หมีก็มีบอกไปหมดแล้ว แต่ว่าอันนี้หมีไปไม่ได้พอดีปาร์ตี้อยู่นะครับ ซื้ออะไรบ้างก็ตามนี้เลยเนี่ยฝั่งซ้ายหมดเลย แล้วก็ซื้อค้อนเพราะว่าเราต้องเร่ง เอ็กซ์ พี Base นะครับ หลังจากเลเวลสามสิบก็อย่าลืมกดรับตรงนี้ด้วยครับ เอ่อรับของรับของนะ เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันอยู่ตรงไหนวะ แถวๆนี้แหละแป๊บนึงนะครับ อ่ะนี่กดรับตรงนี้ครับ นี่มันจะได้หมวกครับ ได้หมวกที่ว่าก็คือหมวกตรงขวาได้ เอ็กซ์ พี อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพื่อนๆไปตรงกลางฟอนต์ครับ ตรงฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะมีขายปกติมันจะขายเป็นหมวกหิมะใช่ไหมเราก็จะได้ เอ็กซ์ พี จ็อบตรงนี้ฟรีเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตรงนี้เบส เอ็กซ์ พี ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อไปเก็บเลเวลยังไงก็ตรงขวากลางเพื่อนๆเห็น quest เหลืองปะกดทำ quest ให้หมดเลยครับ มันจะได้เลเวลยี่สิบเจ็ดหลังจากยี่สิบเจ็ดเสร็จก็อันนี้แบบผู้เล่นขาจรนะ กดมาโลกเลยครับนี่เห็นนะนายเทลหนึ่งอ่านายเทลหนึ่งเห็นนะ นี่นายเทลหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับ นี่นายเทล ก็แต่ถ้าเกิดจะเอารวยก็แนะนำให้ไปฟาร์มวัว อันนี้เพื่อนๆเลือกเอา แต่ว่าถ้าเกิดสมมติจะรีบเร่งเร่งเลเวลก็มานายเทลได้เลยตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดครับยี่สิบเจ็ดถึงเลเวลห้าสิบเอ็ด แต่ห้าสิบก็ได้แล้วแต่ แต่ว่าแนะนำว่าห้าสิบเอ็ดเสร็จแล้วก็ไปมังกรฟีรัสซึ่ง ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าเออจะไปบอท จะไปไหนต่อใช่ไหมเลเวลอะไรเดี๋ยวหมีจะลงลิงก์ไว้การเก็บเลเวล แต่ว่า เอ็กซ์ พี Base อ่ะหมีจะไม่ได้หมีจะไม่ได้พิมพ์ทิ้งไว้นะ monster แต่ละตัวแต่ว่าเพื่อนๆดูใต้คอมเมนต์ได้ครับ จะมีลิงก์กดเข้าไปดู Data เอ็กซ์ พี Base ของ monster ได้ เพื่อนๆก็สามารถเช็คได้ แต่ว่าที่หมีเล็งให้เนี่ยก็คือเป็น เอ็กซ์ พี Base ที่เยอะที่สุดในแต่ละเลเวล มันจะมีบอกเลยครับ โดดมาตรงนี้โดดมาตรงนี้อะไรแบบนี้เพื่อนๆก็ลองดูครับ รับประกันเลเวลไวฝุดๆเลย มีอะไรอีกไหมก็อัพ skill เอออันนี้คนถามบอกว่าพ่อค้าพ่อค้ารถเข็นเอา รถจากไหนใช่ไหมซ้ายล่างเลยซ้ายล่างซ้ายล่างฟอนเทล่าแต่หมีไปไม่ได้ขออภัยนะเดี๋ยวเขาด่า ซ้ายล่างฟอนเทล่ามันจะมีเออคุยกับ blacksmith อยู่ครับจะได้รถนะถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เอารถเนี่ยมันก็จะมีปัญหาคือว่าเพื่อนๆสามารถสามารถใช้ car attack ได้ครับแค่นั้นแหละ แล้วก็อย่าลืมอัพ skill ด้วยครับก็จะทำให้เราตีแรง หลักๆต้นเกมมันมีแค่นี้จริงๆหลักๆตอนช่วงต้นเกมนะครับเดี๋ยวก็เออเพื่อนๆก็ลองเล่นดูแล้วกันนะครับไกด์พ่อค้าก็อยู่ใต้คอมเมนต์เพื่อนๆสามารถไปดูได้เลยครับเล่นอันเดียวจบยาวได้เลยประมาณ อ่าต่อไปในส่วนคำถามเด็ดสำหรับผู้เล่นขาจรเอาพี่ครับอย่างนี้ผมเลเวลยี่สิบเจ็ดแล้วผมจะหาตี้ขาจรยังไงอ่ากดซ้ายล่างแชทเลยครับกดคำว่าโลกเห็นไหมนายเทลหนึ่งครับอ่าแปลว่าขาดหนึ่งนะครับเห็นไหมเขาขอปาร์ตี้อะไรรับมิโนทอบัวนายเทลอะไรก็ว่าไปเห็นไหมคุณพี่ซิกซิกฮาร์ดนะครับขาดนายเทลสามคนเลยก็ไปขอปาร์ตี้แกหมีก็ขาจรเหมือนกันหมีหมีออกแนวซามูไรพเนจรนะครับผมเราไปตามเรื่อยๆตามความฝันของเราไม่เกี่ยวนะ อ่ะต่อไปนะครับเป็นในส่วนการตี monster ตอนนี้คนจะบ่นว่าตีแหละตีเบามากอันดับแรกคือให้ใส่โค้ดจะได้โอลีครับเสร็จแล้ว อ่ะต่อไปเป็นในส่วนการ X Charge นะครับก็ X Charge ให้เต็มเลยครับเลเวลเราได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเพราะว่าจะได้ Attack นะครับต่อไปในส่วน Refine ก็เอาแค่สี่พอเพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆตีบวกเกินสี่ไปจะมีโอกาสแตกก็อย่างที่เขาบอกเห็นมาห้าสิบ ห้าสิบตรงนี้เราจะได้ Attack เยอะเลยครับในช่วงนี้ให้ตีอะไรตีอาวุธครับแนะนำให้อาวุธแฟชั่นนะเอ้ยเออก็ถูกแล้วแหละเอาอาวุธตรงตรงฟอนซ้ายกลางซื้อจากคุณลุงอ่ะอ่าแล้วก็มาตีบวกแหวนต่อเพราะว่าได้ attack นะครับตี enchant เต็มอ้าวเออ refine เต็มนะครับเอาแค่สี่ก็พอเดี๋ยวถ้าแตกมันต้องมานั่งซ่อมนะอาจจะอาจจะเหนื่อยได้นะ นี่ครับแล้วก็ refine ตีเอาแค่อาวุธก่อนแล้วก็ประดับสองข้างแค่นี้ครับแล้วเราก็จะมี damage ที่แรงแล้วเนี่ยยังมีรถเข็นมาสามพันเก้าแล้วเห็นนะ แล้วก็ในช่วงแรกถ้าเกิดอยากจะตีแรงก็กดที่สมุดนะครับแล้วก็กดที่หมวกทำให้หมดเลยอะไรที่เป็น attack อะไรก็แล้วแต่ที่ขึ้นคำว่า attack กับ strength ทำให้หมดเลยครับเราก็จะได้ attack เยอะเอออย่างของมีหมีก็ทำแล้วเห็นไหมนี่มีกระเป๋าเห็นไหมบวก attack ไล่ทำให้หมดเลยครับทุกอย่างแล้วก็หาการ์ดแต่ว่าการ์ดในช่วงนี้เราเก็บเลเวลอยู่ไงเดี๋ยวเอาไว้แบบเก็บเลเวลเสร็จก็ค่อยไปหาการ์ดฝากครับหาที่เป็น attack นี่เห็นนะ attack เนี่ยเออแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติมันขึ้นว่าหยิบครั้งแรกแปลว่าเราต้อง drop เองครับเราอาจจะต้องนี่เห็นปะนำเข้า <coughs> ขออภัยครับนำเข้าการ์ดฝากเห็นปะได้ attack สี่จุดห้า ก็ไปซื้อที่เมืองแล้วก็ไล่ใส่ให้หมดเลยครับ ถ้าเพื่อนๆฝากสมุด เออแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็อย่าลืมนี่นะครับกินยานี่ซื้อที่ที่ฟอนครับ strength dis อ่ะกดเข้าไปครับแล้วก็ dex เพราะว่าในช่วงแรกเราตีไม่ค่อยโดนเราจำเป็นต้องกดต่อไปในส่วน status ถ้าเป็นสายกายภาพให้อัพ dex ยาวไปเลย dex dex นำไปเจ็ดสิบเลยครับเพราะว่าเราต้องเก็บเลเวลข้าม monster ตั้งแต่สามสิบถึงสี่สิบมันจะต้องแบบตีมันต้องใช้ค่าฮิตเยอะมันจะตีไม่โดนนะครับ อ่ะก็เป็นเทคนิคช่วงแรกของหมีครับหลังจากที่เพื่อนๆเก็บ ในเทลถึง สี่สิบสอง หรือ ห้าสิบเอ็ด แล้วแต่นะ บางคนก็ สี่สิบสอง ก็ไปฟรีรัสมังกรก็หาปาร์ตี้จากตรงนี้เลย แค่นี้ครับ เทคนิคทั้งหมด อ่ะขอให้คนเล่นเกม Ragnarok M Classic ยังมีความสุขเผื่อใครมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ อ่ะแล้วเจอกันนะครับ